สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอสินค้า BRITA นะครับ รุ่น On Tap แต่ก่อนอื่นเรามาเปลี่ยนไส้กรองก่อน ใช้จนหมดพอดี วิธีเปลี่ยนไส้กรองก็ง่ายมาก เปิดนี่ออกมา ถอดอันเก่าทิ้งไปนะครับ มา มาใส่อันใหม่เข้าไป ใส่ก็ง่ายมาก ใส่ให้ตรงช่องนะครับ ชึบ แล้วก็ปิดฝา เท่านี้เปลี่ยนไส้กรองง่ายมากๆ แต่ยังไม่เสร็จนะครับ เรามากดปุ่ม Reset เพื่อให้เขาแจ้งเตือนในการเปลี่ยนไส้กรองครั้งต่อไป ไส้กรองหนึ่งชิ้นใช้ได้ถึง หกร้อย ลิตรนะครับ นี่จะขึ้นแบบนี้ก็พร้อมใช้งานแล้ว แต่ผมจะปล่อยน้ำทิ้งสัก สอง ลิตรก่อนนะครับ เพื่อให้เขาชำระล้างสิ่งสกปรกออกมา เท่านี้ก็พร้อมดื่มแล้วครับ ดื่มได้เลย น้ำใสกิ้งมาก ดูสิ มา เรามาดูวิธีใช้สินค้ากันนะครับ โหมดแรกนี่ก็คือโหมดน้ำฝอยนะครับ ไว้ชำระล้างผักล้างอะไรต่างๆนะครับ เลขจะไม่ขึ้น ต่อไปน้ำประปาเลขก็ไม่ขึ้นเหมือนกัน ใช้ได้ปกติเลยครับ โหมดต่อไปเป็นโหมดน้ำดื่มนี่ตัวเลขเขาดาวก็จะขึ้นนะครับ เยี่ยมยอดมาก